ปัดตูดเมื่อหลายคนแล้วว่ะถึกสาวลาวตัวว่ะ
อา อา
อืม
เนาะในกระแสในตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อา
คือว่ามามื้อนี้ก็อ้ายเพิ่นก็มาฮอดพี่แล้วก็
ถาม ถามความรู้สึกจากอ้ายเพิ่นอยู่ แม่นอีหลีบ่ว่าสิว่าได้ปัดตูดเมื่อนี่นะ
บ่ โอ้
แม่น
แม่นบ่อ้าย
<chuckles>
ฮะ
มาข้ามาลาวนี่เคยถือกันแบบว่าสาวลาวนี่หลอกแบบว่าจนปัดตูดเมื่ออยู่บ่
ก็อยากพ้ออยู่นะ แต่บ่ทันได้พ้ออยู่
<laughs> อยากพ้ออยู่บ่ <laughs> แต่ก็ยังบ่พ้อเนาะ
แม่นครับ อยากอยากให้หลอกอยู่นะ
อ่า <laughs>
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดซุหม่องซุบ่อนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ วาววี Channel พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้วาววีก็ อยู่ทางหมู่บ้านเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่ามี หนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นข้ามมา ดิน อยู่ทางหมู่บ้าน พวกเฮานี่แหละเนาะก็สิได้ไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เข้าไปหาทางอ้ายเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ยสบายดีเนาะอันเบิดสุผู้
อ่ะโดยสบายดีเด้ อ
สบายด
สุคนพี่น้องเอ้ยเอฟ
ี
ซี ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าสิอยู่ทางต่างประเทศเนาะ
โดย อ่ะ
อ่ามื้อนี้ก็อ้ายนพเพิ่นมาเยี่ยมมายามมาจากทางขอนแก่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อา
มาจากทางขอนแก่นเพิ่นแหน่เพิ่นก็หลังจากที่ว่าอ้ายเพิ่นมาในชุดก่อนนั่นเนาะ ในชุดก่อนนั่นก็
แม่น
มีสองคลิปที่ว่าเฮาปล่อยออกไปพี่น้องเอ้ย
โดย
สองคลิปที่ว่าอ้ายเพิ่นก็บ่ได้แบบว่ามาหา ผู้แสบผู้สาวโดยตรงหรอกแบบว่า อยากมาทำความรู้จักอยากมาดึงมาเคยว่าซั่นซะ
แบบ แม่นมาเล่นมาเที่ยวมานี่แหละ
อ่าก็
อืมมาเล่นมาหัว
ถึงว่าในช่วงนี้อาจจะมีกระแสดราม่ามาหลายหลายเนาะระหว่างที่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทย อ่าเพิ่นมาเนาะ เพิ่นมาหาทางลาวเฮานี่บางคนก็ว่าอ่าปัดตูดเมื่อหลายคนแล้วว่ะถึกสาวลาวตัวว่ะ
อา อา อา
อืม
เนาะในกระแสในตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อา
คือว่ามามื้อนี้ก็ อ้ายเพิ่นก็มาฮอดพี่แล้วก็
ถาม ถามความรู้สึกจากอ้ายเพิ่นอยู่ แม่นอีหลีบ่ว่าสิว่าได้ปัดตูดเมื่อนี่นะ
บ่ โอ้ แม่น
แม่น
<chuckles>
บ่อ้าย
ฮะ
มาข้ามาลาวนี่เคยถือกันแบบว่าสาวลาวนี่หลอกแบบว่าจนปัดตูดเมื่ออยู่บ่
ก็อยากพ้ออยู่นะ แต่บ่ทันได้พ้ออยู่
<laughs> อยากพ้ออยู่บ่ <laughs> แต่ก็ยังบ่พ้อเนาะ
แม่นครับ อยากอยากให้หลอกอยู่นะ
อ่า
เออ <chuckles>
อยากพ้อนะแบบนี้
<laughs> มันก็ แม่นมันบางเทื่อบางทีมันอาจสิอันบางคนมันก็ทุกคนน่ะมันบ่เป็นคือกันเบิดทุกคนดอกเนาะ
แมม่
แม
แม่น
น
แม่น
บ่บ่ว่าสิเป็นลาวหรือไทยหรือว่าแนวใดแต่อยู่อยู่ไทยก็มีคือกันที่ว่าอัน ตั๋วหรือว่าลวงทรัพย์มันหยังอะมีทุกสิ่งทุกอย่างบางเทื่อบางทีเราก็เห็นในข่าวก็เห็นหลายอยู่พี่น้องเอ้ยและก็บ่อยากให้อันว่ามีคอมเมนต์ว่าแนวนั้นที่ว่าตั๋วแนวนั้นหรือว่าสาวลาวตั๋วบ่าวไทยบ่าวไทยตั๋วสาวลาวนั่นบ่อยากให้อันมีดราม่าเข้ามาปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกประเทศน่ะมันก็มีเบิดมีเบิดอ่าคนดีแล้วก็คนชั่วแล้วก็มีทั้งอันตอนเว็นแล้วก็มีทั้งตอนคืนคือกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
แม่นแต่ก็คือว่าในตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามตอนแรกไผสิคิดว่าอ้ายเพิ่นสิมาอีกเพราะว่าช่วงนั้นมันอยากมีกระแสดราม่าเข้ามาแหน่จักหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
อ่า อ๋อ
ครับ
<laughs> ตอนนั้นอยากมีกระแสดราม่าเข้ามาตั้งแน่ว่าอ้ายเพิ่นนี่มาอั่นมาหาสาวก็บ่ถอดแว่นเพิ่นว่า
เออ
อ่า เข้ามาแบบว่าอ้ายเพิ่นน่ะเป็นคนที่ว่าเฮฮา
อ่าให้ตู้เวียงอธิบายก่อนจักหน่อยเนาะ
อ่าเป็นคนที่ว่า แม่น
โดย
แม่น
<laughs>
อ้ายเพิ่นนี่เป็นคนที่ว่าเฮฮาเป็นคนที่ว่าม่วนซื่น
อ่า
อ่าอยากให้น้องนุ่งนี่อ่ามีคลิปในตอนนั้นว่าซั่นซะ
แม่น
แต่อ่าก็อยากรู้จักแหน่อยากดึงเคยแหน่เพราะว่าเคยเข้ามาแต่ว่าบ่รู้จักไผเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เคยเข้ามาแต่ว่าบ่รู้จักไผแล้วก็มื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วก็มีเวลาแล้วก็ในตอนนั้นเราก็เออทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นแล้วก็อ่าติดต่อดึงเคยกันแล้วก็บางคนเอ่อฝั่งลาวหรือฝั่งไทยถ้าว่าสิมาเยี่ยมมายามก็บ่ให้คำนึงถึงว่าแบบว่าจุดอ่อนจุดอ่อนคือแม่นหยังจุดอ่อนก็คือว่าแบบว่าเราเบิ่งในคลิปเห็นคอมเมนต์เนี่ยย้านบัดนี้ย้านที่ว่าบ่กล้าเข้ามาเดะอ่าบางเทื่อได้สิแบบว่ามีอั่นกองหลอนบ้านจับบ่จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
โอ
มันอาจสิแบบว่าในจุดอ่อนในตอนนั้นน่ะ
้
เอฟ ซี น่ะสิบ่กล้าเข้ามา
กระแสข่าวมัน
อ๋อ
แม่นกระแสข่าวมันเป็นแรงเดะ
กำลังเป็นแรงเด้บางทีเจอเจออยู่หน้าด่านแหน่อิหยังแหน่บัดนี้
แม่นบัดในตอนนี้น่ะในเมื่อที่ว่าอ้ายเพิ่นก็มาฮ้วยมาลาวนี่ก็ล้นหลายเทื่อเติบแล้วบ่อ้าย
โอ้ย
อืมหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยนับบ่คู่แล้วว่า
โอ้
นับบ่คู่
ซั่น
นับบ่ฮู้
แม่นครับนับข้างล่างพร้อมกับบ่พอพอพอ
แม่น แม่นเพราะว่าเพราะว่าเราก็มาเรื่อย <laughs> มาเรื่อยแล้วก็จนนับบ่คู่ว่าซั่นซะเนาะ
เอ
<laughs> ทางอ้ายเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าอารมณ์ดี
อ
แม
มาเรื่อย่
นตลกเฮฮาแหละ
ว่า
เออโดย
แม่น มาเรื่อยแล้วก็แบบว่านับ <laughs>
กลับมานำ
เออมาเรื่อย
แต่มาเรื่อยแต่ก็บ่ได้มาแบบว่าเนาะ
อ่า แม่น
ครับ
แม่นก็
แต่แบบเพิ่นก็มาเที่ยวมาเวียกอิหยังมาของเพิ่นหั้นล่ะ
เคยไปๆมาๆแม่นก็บ่มีดอกเพราะว่าในกระแสตอนนั้นบางเทื่อบางทีมันอาจสิอยู่ในหมู่บ้านอื่นเด้เพ
แม่น อ่า
อ่าบางเทื่อบางทีมันอาจสิอยู่ในหมู่บ้านอื่นแล้วก็บางเทื่อเพิ่นก็เหมารวมเอานี่แหละเพิ่นจังเว้าว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดของน่ะ
แม่น
อ่า
แม่นแม่น
แม่น
เช่นเงินสามพันห้าหั้นแหละเนาะเราก็บ่รู้เลยว่าเป็นไผเนาะ
แม่น โดยอันนั้นก็หยุดไปก่อนจ้ะแพทย์เด้บ่ต้องเว้าถึงเพิ่น
ยังบ่เห็นเลย แม่น อ่าเว้าเว้าเว้าถึงรวมหั้นนะ
แม่นแล้วก็เพราะว่าในเรื่องนั้นเรื่องเงินที่สามพันห้านี่มันเพราะว่าบางเทื่อบางทีมันอาจสิบ่แม่นความจริง
แม่น แม่น
แม่นว่าสิออกมาชี้แจงนะก็บ่มีไผออกมาชี้แจงหยังเลย
มันมัน บ่เห็นว่าเป็นแนวใดเลย
โดย
แม่น
แม่นบ่แฝก็ติดตามลูก
โดย
คอยนั่นติดตามตลอดเดะ
แม่นอ่ามีหยังก็ถามมาเด้อทางทีมงานเด้อ บางเทื่อเว้าหลายจักหน่อยว่าเว้าเวียงเว้าหลาย
แม่นถามอ้ายเพิ่นแหน่ถามอ้ายเพิ่นแหน่น่ะ
ฮะ เป็นจั่งใดอ้ายอันแบบว่าอันเข้ามาในมื้อนี้แบบว่าจั่งใดมีความรู้สึกแนวใดมาฮอดบ้านฮอดเรือน
แม่น
ก็ตึงๆนิดนึง
ตึงๆหน่อยหนึ่ง
ตึงๆหน่อยหนึ่ง
<laughs> ตึงๆนี่คือว่าแบบว่าตื่นเต้นแน่เนาะ
เออตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจเนาะ
เออ
โดย อ๋อ
<laughs>
<laughs> แบบว่าก็ดีใจแน่เนาะได้มาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นแม่นแม่นโอ้บ้านใหญ่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่แฮง
ก็เลยตึงได้นิดนึง
ใหญ่สมชื่ออยู่บ่
แม่นครับโคกโคกใหญ่
อ๋อ
โคกใหญ่
บ้านโคกใหญ่
โคกใหญ่
อ่าสมชื่อ
แบบว่าอันจุดประสงค์ของอ้ายนี่แบบว่าเออมานี่อ่าติดใจแบบว่ามีมนต์ขลังติดใจสาวลาวบ่คือว่าแนวใด
บ่ก็บ่ค่อยมักเด้สาวลาวก็บ่ค่อยมัก
หึ บ่ค่อยมัก
แม่นครับ
คือว่าสร้างว่าแท้อ้าย
ก็ซื่อๆอยู่
สาวลาวสาวลาวบ่งามบ่
โอ้
ก็งามอยู่ครับแต่ซื่อๆอยู่
ซื่อๆอยู่
แม่นครับ
โอ
สร้าง้ว่าแท้บัด
ซื้อไปละซื้อไปทาง
<laughs> พี่น้องอันนี้แหละคือว่าจุดเด่นของอ้ายเพิ่นแบบว่าเป็นคนตลกเฮฮาเนาะแบบว่าอัน
แม่นแม่น
แม่น
บางเทื่อบางที
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เข้าใจเพราะเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าในโลกกว้างในเป็นโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันต่างกันเด้พี่น้องเอ้ยผมว่าแบบว่าเราเบิ่งนะแบบว่าการที่ว่าเรารู้จักพอเรารู้จักกับอ้ายเพิ่นแล้วนี่เราก็สิรู้สึกถึงว่าความเฮฮาหรือความม่วนซื่นบางคนเพิ่นบ่จักบัดว่าโอ้ยบ่เวียงเอา
อืม
เอฟ ซี มาแต่ละคนก็เป็นหยังแต่ละคนน่ะคือบ่คือกันจักคนว่ะเนาะอ่าจั่งใดพี่น้องเบิ่งแหน่เด้อกล้องลางเทื่อมันบ่ทำงานพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่ะบางคนก็แบบว่าเออมาแบบอ่าทำนองแบบว่าอันสิเป็นแบบ
ของจำบ่ได้
อ่าเนาะบ่อยากเว้าบ่อยากเว้าถึงเพราะว่ามันหลายคน เอฟ ซี เข้ามาจักหน่อยเพิ่นสิว่าพาดพิงถึงเพิ่น
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่นเราก็บ่ต้องเว้าตัวนั้นน่ะ
อ่าจั่งใดก็ให้เอฟ ซี แม่นให้ เอฟ ซีพิจารณาเอา
อืม แม่นพิจารณาเบิ่ง
แม่นคือว่าเพิ่นมาในเทื่อนั้นก็ได้มาเยี่ยมมายามก็มีสองคลิปคือเว้าหั้นแหละปล่อยออกมาพี่น้องเอ้ย
อ่า
แล้วก็
บลูทูธบลูทูธ
ก็มีดราม่ามาหลายหน่อยเนาะ
แม่น
อืมมาม่าไว้ๆก็หลายอยู่ครับ
<laughs> แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องสนในอันในคอมเมนต์ที่ว่ามันบ่ดีมันบ่ดีก็ทิ่มไปเพราะว่าทุกคนน่ะเพิ่นก็ต้องเว้าอยู่แล้วมีตอนคืนก็มีตอนเว้นคือน้องเว้านี่แหละเพราะว่าอ่าในเมื่อเฮาฮักแพงกันอยู่จังซี่แบบแบบมาให้โอ้หนุ่มไทยบ่ต้องไปเด้ออั่น
แม่น เออ
อ่าอั่นสาวลาวจั่งซั้นจั่งซี้นะ
แม่น
แม่นในเมื่อนี้อ่า
กลางเว็นกลางคืนก็ก้อยดึกมันสิมีก้อยดึกเนาะ
ตอนอันถ้าว่าเฮาฮักเฮาแพงกันแล้วสมมุติว่าแม่นนิ่งแม่นแนนกันแล้วสมมุติว่าสมมุติว่าอ้ายจะมามักสาวลาวนี่ถึงสิอยู่ไกลส่ำใดมันก็ได้เป็นเนื้อคู่กันคือเก่า
แม่นบ่
แม่น
อืม
บ่แม่นที่ว่าอ่าเฮาสิอั่นมาแบ่งแยกนำในคอมเมนต์บางคนเพิ่นก็เชื่อคอมเมนต์
แม
คอม่เมนต์แนวลบหลายเพิ่นก็บ่อยาก
น
แม่น
เชื่อหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ไว้ว่าเพิ่นยังบ่เคยมานะก็อยากให้เพิ่นมาลองด้วยตัวเองเนาะว่าเป็น
โดย แม่น
อืมว่าเป็นแนวใดหั้น
จั่งใดมาเที่ยวลาวหั้นนะ
มันสิมีในเครื่องคิดเลขสิมีบวกมีลบมีหารนะครับเอออย่า
นะ นั้น
บวกลบคูณ
อย่าอย่า
แม่น
หาร
กดแตลบหลายนะครับ
แม่น
อา
แม่นแม่นอ้ายแม่นแม่น
บวกลบคูณหารเลย
บวกลบคูณหาร
อันนี้ผู้ใดอยากผู้ใดอยากเห็นหน้าที่ว่าแท้จริงแบบว่าอยากอันให้อ้ายเพิ่นถอดแว่นก็นี่ได้เห็นนี่เด้พี่น้อง
อืม
สิเฮ็ดหยังกับเพิ่นบัดนี้
เพิ่นก็หล่ออยู่เดะนี่
แม่น
หือ
แม่น
เหลือแต่ฉาบรอแล้วเหลือแต่ฉาบ
โอ้ยสุดยอดแล้วน่ะ
<laughs> โอ้แสดงแสดงอ้ายได้ไปอยู่เวิร์กพอยต์ได้เลยเนี่ย
เออ เออเพราะว่าในตอนนั้นแบบอ่าเฮาพาไปก็มันร้อนแน่ช่วงน่ะอันนี้ก็อากาศหน้าหนาวมันร้อนแบบอ้ายเพิ่นเป็นคนที่ว่าใส่แว่นเพิ่นแสบตา
แม่น
แม
อ่าก็
่
แพ้
เลยบ่
น
แสงแพ้แสงแหน่หน่อยหนึ่ง
ได้ปลดแม่แพ้แสงแน่ก็เลยบ่ได้ปลดแว่นออกแทนที่เพิ่นก็ไปแต่ละคนน่ะทุกทุกคนที่ว่าเฮาพาเข้าไปน่ะเพิ่นบ่ได้ขอเลย
อืม
Facebook เพิ่นบ่ได้อยากไล่เลยเพราะว่าว่าเพิ่นอยากทำความรู้จักอยากไปดึงเคยแบบว่า
บ่ แม่นทำ
สมมุติเพิ่นมาผู้เดียวเนาะอ้ายเนาะสมมุติอ้ายมาผู้เดียวแบบว่าอยากแวะเข้าไปเล่นไปกินน้ำกินในนี่เพิ่นก็สิแวะไปได้เพราะว่าเพิ่นจักเลยเด้
อืม
รู้จักบ้านรู้จักชานเนาะ
จักเฮือนที่ว่านะ จักชื่อเสียงเรียงนามกันแล้วว่าซั่นซะบ่บ่อย
แม่น
แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้ก็เพิ่นเพิ่นโทรหาเฮาเออจาก
ก็ก็ขอโทษอันใจบ่ถูกใจอั่นทางบ้านนะครับผมก็นั่นแหละเนาะ
แม่น
บางทีบ่ถูกใจผู้ซุคน
แม่น
แม
อ่าผู้ผู้ชมเบิ่งเนาะ
่น
แม่น
ผู้ชมเบิ่งบางเทื่อ
มันจะมีคนฮักคนแพงกันแหละเนาะมันนั่นน่ะ
แม่นมันสิมีทั้งคนฮักคนแพงแล้วก็ว่าอ่าลางเทื่อเพิ่นก็ชมอ่าคือว่าแหละ
อืม
เอาคือให้มามาบ้านโคกไงในกองหลอนจับอยู่บ่เขาจับได้ไหมยังบ่
ปกติเพิ่น
อ่าไหมบ่
แม่น
อืมบ่บ่เดะเดี๋ยวอ้ายอ้ายตรวจเพิ่นก่อนเลยเพิ่นสิบ่ตรวจ
รอ บ่คันเฮาบ่มาค้างคืนก็บ่เป็นหยังเนาะสมมุติว่าถ้ามาหาบ่เวียงบ่เวียงไปครอบเพิ่นอีหยังเพิ่นก็
บ่หยอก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  ครับ
แม่น
แม
บ่เป็นหยัง่
ถ้าว่า
น
บัดนี้นะ
ถ้าว่าเราสิมานอนพี่อ่าถ้าว่าสิมานอนในหมู่บ้านนี้บ่เวียงก็ต้องไปแจ้งนายบ้านแจ้งอำนาจการปกครอง
อ่า บ่เป็น
อืมอืม
แล้วก็ต้องบอกเพิ่นน่ะก็บ่เป็นหยัง
เนี่ยบ่
นอน
อืม
มีไผจับดอกเนาะ
พี่ก็นอนได้บ่มีไผจับหยัง
บ่มีไผจับ
อืม
ถ้าว่า
อืม
ถ้าว่าเรามา
คะค้ำได้บ่
คำได้คำได้คำได้
คำได้คำได้
โอ้ย
แม่นถือว่าถ้าว่าเรามาแบบว่าเออแบบว่าบ่
เสี่ยวห้าไปฮอดไสเดี๋ยวนี้
ในคลิปนี้ก็อยากฮาแหน่จักหน่อย
อา
อ่าถ้าว่าเรามาแบบว่าเออเราบ่แจ้งหยังเด้อนี่แบบมานี่มานอนมาพักอยู่ซี่นี่อาจ
แม่นผิดเพิ่นเนาะผิดเพิ่น
จะผิดแน่พี่น้องเอ้ยว่าสิอยู่ไสก็คือกันอยู่ไสก็
เพิ่น
ต้องมาต้องมาค่ำๆเนาะจะแจ้งมาก็เลยเออ
กัน แม่นต้องมาค่ำๆแจ้งๆนำ
เออ
อืมแม่นไม่ตอนค่ำแล้วก็ตอนแจ้งแม่น
ว่าซั่นซะ คือว่า
คลิปนี้สิไร้สาระได้จังได๋เนาะ
อ่าถึงอาจสิไร้
เออ
แม่น
สาระอ่ากับอัน
เออม่วนม่วนเว้าหยอกน้อง
ทุกคนหรือว่าแนวใดก็อย่าแต่เราก็เป็นสาระสำหรับเรา
แม่นอืม
แม่น
เนาะ แม่น
มันก็มีเหตุผลอยู่เล็กน้อยเนาะ
อืม
แม่น
บ่เว้าเว้าหยอกซื่อๆเว้าหยอก
ว่า
<laughs>
บ่ได้บ่ได้เหงา
อ่าก็คือว่าทีมงานบ่ได้มีหยังถามบ่
ทีมงานบ่
แม่น
อ่าอ่าถามผู้ละข้อ
อ่า
อ้ายเพิ่นให้ถามผู้ละข้ออะลองถามเบิ่งดู
อ้ายจั่งสิ มื้อใดอ้ายกลับนี่
อืมมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นกลับครับ
มื้ออื่นกลับเนาะ
มื้ออื่นกลับมาได้จักมื้อแล้วอ้าย
หนึ่งสองสามเอ้ยสองสามสองสามเป็นห้าเนาะ
ห้า
ห้ามื้อ
มื้อ
มื้อแล้วอ๋
เออ
ก็โดนเติบ
อ
อืมก็ถือว่าดนอยู่ได้นี่
แม่น
โดนบ่
ดนเติบ
เออโดนโดนเติบเติบหนึ่งเออเติบ
เติบหนึ่งเติบหนึ่งเออเติบหนึ่ง
พักอยู่ไสอ้าย
หือ
พักอยู่ไส
อ่าพักอยู่ไส
อยู่สวรรค์เนาะ
สวรรค์สวรรค์
โอ
อื้
แดนสวรรค์
ม
แดนสวรรค์
โรงแรมแหละ
อ่าอันหนึ่งแถวอันอิหยังเนาะไฟวิบแวบวิบแวบนั่นนะ
ไฟวิบแวบวิบแวบ <laughs>
แถวปืน
บ่ฮู้
แปแปเมือง
ใหญ่นะ
แถวปืนใหญ่แถวปืนใหญ่
ท่าบ่ แถวอัน
จั่งใดบ่บอยมีหยังสิถามอ้ายเพิ่นก็ถามโลดเด้อ
อ๋อ
อืม
แม่นมื้อนี้ก็เฮาก็
บ่ไฟแวบๆนี่ไฟแดงเนี่ย
โอ
อ้า
ไฟแดงบ่แม่นไฟหยังดอกพี่น้องเอ้ยอย่าไปคิดหลาย
อ้ายเพิ่นสิเป็นคนงาม
บ่แสดงว่าอ้ายเรานอนอยู่ในป้อมเขียวๆนะ
อ่ะมื้อนี้ มื้อนี้อั่นเฮาก็ดีใจที่ว่าอ้ายเพิ่นได้เข้ามา
แม่นดีใจที่อ้ายเพิ่นเข้า
แม่น
ฮอดเรือนว่าซั่นซะมาฮอดเรือนฮอดชานน่ะมา
มาหาเนาะแม่นฮอดเรือนฮอดซาน
มาเห็นเออบ้านเมืองเฮาถือว่าบ้านใหญ่สมชื่อเนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
บ้านใหญ่สมชื่อแล้วก็
โคกใหญ่นะ
หลายๆคน แม่น
ถ้าถ้าไทยนี่ถ้าไทยก็สิประมาณโคตรใหญ่
แม่น
อันนี้โคกใหญ่
<laughs>
ยักษ์บ่อยคือหัวคักแท้ เออ
อ้าว
ใหญ่นะมันใหญ่
มันใหญ่บ่
แดงแดงแล้วเออผู้มาสัมภาษณ์ก็แดงแดง
แม่น
แม่น
แล้วก็ อ่าปีใหม่น่ะก็เคยเข้ามาเนาะปีใหม่
ใช้ได้ของ
แม่น
เคยเข้ามาแต่ว่าเราบ่ได้นัดเจอกันบางเทื่อบางทีเวลามันอาจสิบ่ตรงกันแหน่พี่น้องเอ้ยบาง
อืม
แม่นแม่น
เทื่อในอันบางทีว่าโอ้ยหนุ่มคนนี้เมื่อน่ะบ่กล้าข้ามมาลาวหรอกว่าในคอมเมนต์น่ะนะ
แม่น
ปัด
แม่น
โอ้ย
ตูดเมื่อบ่ไปเลย
ฮะ
เพิ่นว่าปัดตูดเมื่อบ่ เอฟ ซี ว่านะ
แม่นบางคนก็ว่าปัดตูดเมือว่าซั่นซะ
มาเที่ยวลาวแล้วปัดตูดเมือ
แม่น
เนาะกับปัดแล้วขี้ฝุ่นเกาะนะอ้าย
อ๋อ ขี้ฝุ่น
ฮะ
ฝุ่นเกาะอะนะ
บ่เราบ่บ่พกมาหลายพอ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็
บ่หยอกกันซะเด้อ
เนาะ
เพิ่นเว้าหยอก
อืม
แม
พี่น้องเอ้ย่
นบ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวเนาะอ้ายเนาะ
ก็
บ่ได้หัว
แม่น
ทุกคนก็คือสิรู้แหละถ้าบ่ว่ามี เสียงเฮฮาหรือว่าเสียงหัวเราะมันก็แบบว่าสิบ่อยากคักเนาะ
มัน มันมันก็สิเศร้าเกินมันเนี่ยนะ
แม่น แม่นอันนี้คือว่าในจุดประสงค์เพิ่นมานี่ก็เพิ่นบ่ได้มาหาสาวเพิ่นมาหาแบบว่ายูทูบเบอร์
แม่น
อ่าอยากมาดึงมาเคยกัน
อยากรู้จักกันฮักแพงแม่น
ฮักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้อง แม่น
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนั่นแหละ
แม่น
บ่เวียงบ่ได้พามันไปเที่ยวบ่
เพิ่นมาสองเทื่อสองครั้ง
ฮะ
บ่ได้พามันไปเที่ยวบ่
ก็เพิ่นบ่ได้มาหาผู้สาวเดะเนาะ
บ่ยังบ่ได้พาเพิ่นไปไสเลยพุ่นแหละพุ่นแหละสงกรานต์พุ่นแหละถ้ามีโอกาส
การเนาะ
แม่น
อ๋อ
ถ้าว่าเพิ่นสิบ่มาก่อนสงกรานต์เนาะ
ฮะ
ย้านมาก่อนอยู่จัก
สิมามาก่อนดูจากเอ่อ สงกรานต์สิบสามเอ้ยสิบสองสิบสามเนาะ
แม่น
ก็สิมาประมาณวันที่สิบ
ก็สิมาสิบสอง ตอนเอ่อสิมาไอ้ตอนประมาณสิบเอ็ดแล้วตีหนึ่งมันก็สิข้ามเป็นสิบสองจังซี่นะ
อ๋อ
ไอ้เว้านี่แบบข่อยละเมื่อยนำ
นั่นแหละบางเทื่อทุกคนเพิ่นเพิ่นเบิ่งแบบว่า
เออ
เบิ่งคลิปแบบว่าเห็นอ้ายเพิ่นแบบนี้แบบ
อืม
บางเทื่อเพิ่นอยากอ่า
อยากให้
ที่
บ่หยอก
แบบมี
เออ
ครับบ่หยอก
รอยยิ้มเนาะเวลา
แม่น
แม
เออบ่หยอก
มีรอยยิ้มมาเลย
มีรอยยิ้ม่ว่าซั่น
นต้องมีรอยยิ้มนะ
ก็สิมามาปีใหม่นี่ล่ะเพราะว่าปีใหม่ลาวสิม่วนเออ
แม่น
แม่น
อ่า
เอ้ยม่วนอยู่เพราะว่ามันเป็นปีปีใหม่ของ เนาะ
โดย
ครับมาเที่ยวมาม่วนกันเด้
แม่น
ประจำ
อปีใหม่พี่น้อง
แม่น
ประจำปีจะประจำชาตินั่นแหละ
เราบ้าน ทางไทยบ่เคยมาเที่ยวก็มาเที่ยว
เนาะ
แม่น
ครับม่วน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 
ไอ้
แม่นมาลองเบิ่งเนาะอ้ายเนาะ
มาเนี่ยไปเที่ยวแถววังเวียงแล้วบ่
ไปไปไปวังเวียงเมืองเฟืองไปเบิด
ไป อ๋อไปแล้วไปแล้วมันบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ
อ้ายเพิ่นน่ะได้ไปเที่ยวหลายบ่อนแล้ว
้
ครับ
เพิ่นมานี่ หลายบ่อนแล้วเพราะว่าหนึ่งมาก็เพิ่นเอารถเพิ่นข้ามมาเองเนี่ยเพิ่นก็ไปทั่วที่หั้นนะ
วังเวียงเมืองเฟืองไป ครับ ครับ
จำใจอยากไปว่าซั่นขอแค่ว่ามีผู้พาไปว่าซั่นซะ
แม่น
ดึงเคยหม้องใดก็ไปหม้องหั้น
ทั่วทีปทั่วแดน ไปไปมา
อันขออนุญาตถามได้เพื่อน เอฟ ซี ท่านอื่นอยากมาเนาะอัน
แม่นๆ
ถามเป็นความรู้เนาะบางทีเฮ็ดพาสปอร์ตรถนี่ก็แพงบ่หนังสือรถนี่นะ
แม่น
เอ่อห้าสิบห้าบาทครับ
บ่แพงบ่ ห้าสิบห้าบาทเนาะมาเฮ็ดอยู่หน้าด่านได้แม่นบ่
แม่น
บ่เฮ็ดอยู่ขนส่ง
เฮ็ดขนส่งเนาะ
บ่พะนะ บ่ได้ออกทางท่าแขกบ่
เออ
ว่าเป็นหยังนะโอ้ยนะ
อันเฮ็ดเฮ็ดอยู่ห้าสิบห้าบาทหกสิบห้าบาทนี่แหละ
อ่า
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องเฮ็ดอ่ามันมันบ่คือกันถ้าถ้าสิบห้ามื้อนี่ข้ามเวียงจันทน์ได้
อ่า
แต่ถ้ามาสวรรค์นี่เพิ่นว่าให้เก้าสิบมื้อ
โอ
สามเดือน
้
อื
อืม
อ๋อ ถ้ามา
ม
ได้สามเดือนเลย
ทางนั้นนะ
แม่น
โอ้แต่แสดงว่าแต่ละด่านมันก็บ่คือกันอันนี้อ้ายข้ามอยู่ไสนครพนมบ่หรืออยู่ไสนี่
แม่นแต่ละด่านบ่คือกัน ขะข้ามอยู่สวรรค์
สวรรค์เนาะ
อื
แม่น
มุกดาหารเลย
มุกดาหาร
ม
มุกดาหารเลย
แต่ว่าเราก็
มุกดาหาร
ลาว
เถียงเพิ่นโลดครับว่าในกฎหมายว่าเขาให้สิบห้ามื้อ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
โอ้อ้ายเนี่ย
ของผมของผมก็คันนี้บ่ทันโอนพอพอสามเดือนเดะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเขาว่าให้พอสามเดือนแต่เราก็
อืม มาก่อนสามเดือน
เอาในกฎหมายเจ้าใช้สิบห้ามื้อเจ้าก็ต้องว่าสิบห้ามื้อเจ้าสิไปใช้สามเดือนกฎหมายต้องใช้อัน
อืม
อ๋อ
โอ
เดียวกัน
แม่น
้
อืม
ๆ เนาะ กฎหมายก็คือว่าแบบต้องแบบเดียวกันเบิดหั้นนะ
แม่น แม่นครับบ่แม่นเอาความรู้สึกมาตัดสิน
บ่แม่นว่าสิไปหม้องนั้นเอาสามเดือนหม้องนี้สิบห้ามื้อมันก็
อืมมันบ่ขับรถมาสองร้อยกว่าหลักเนาะมาฮอดปึ๊บอ่าอยู่นั่นสามเดือนอยู่นี่สิบห้ามื้อ
แม่น
อืม
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อนี้ก็ยินดีนำอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะเพิ่นมาเยี่ยมทางทีมงานยูทูบเบอร์
แม่นดีใจดีใจไทเราก็ได้เนาะที่อ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามหั้นล่ะ
เฮาเนาะ
บอกอันว่าสิหาแนะนำผู้สาวลาวให้ว่า
เพิ่น
เพิ่นบ่เอาบ่
บ่เอาเพิ่นว่า
แม่น บ่อยากค่อยสนกับผู้สาวลาวปานใดหั้นนะ
แม่นโอ้ย
บ่บ่บ่ มีเกาหลีบ่
มาลาวถามหาเกาหลีบัดนี้
โอ้โห
ส่ำเข้าร้านส้มตำตามหาก๋วยเตี๋ยวแหน่
มาม่านะมาม่านะ
อ๋อ เอ
เออ
อ มีมีก็สั่งมาจากไทยพู้นแหละ
เออโอเคแม่
ทั้งมีทั้งเวียดทั้งเกาหลี
อืม
ทั้งไทย
แม่น
มีเบิด
มีตั้งสามสี่ประเทศติ
โดย ถ้าว่าตัวนี้น่ะหลายเนาะ โอเคเนาะทีมงานเนาะ
แม่
ก็
บ่
น
โดย
ทักทายแบบว่าให้ให้
บ่หยอกซื่อเด้อครับ
เอฟ ซี อ่าหมู่เพื่อนรู้จักเบิดสู่ผู้สู่คน่น่ะว่าอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
แม น
มาฮอดเรือนฮอดชานเนาะ
อา
แม่นมาฮอดเรือนฮอดซาน
โอเคโอเคโอเคเนาะ
แม่น ก็จั่งใดก็อยู่ดีมีแรงเนาะทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
แม่น
อ่า
โดย
พบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เฮาก็สิบ่เฮ็ดคลิปยาวปานใดในคลิปนี้ว่าซั่นซะ
แม่น
แม่น
อ่าทักทายดึงเคยกับเพิ่น
เฮ็ด
แม่นสิประมาณอยู่
อ่า แม่น
ให้สมมาพาควร
สิบกว่านาที
โดยสมมาพาควรว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
พอหอมปากหอมคอว่าซั่นซะ
อ๋อ
แม่น
โอเคบัดนี้เนาะ
พอให้
อ่า
เอ้าสบาย
คิดฮอด
โอเค
ดีสบาย
คิดถึงกันหลาย
สบาย
ดี
เออสบายด
ดีเนาะโดยอ่าขอบมุกขอีบใจ
โดย